เอาครับ เราก็มาอยู่กับเกม Duel Link นะครับอ้าวเจอคนจีนครับไชน่า มาใครเริ่มก่อน
There's only one champion, and that's
ยูกิน่าจะเริ่มก่อนนะครับ
Let the game.
มา
I will defeat you.
Kaiba!
อื
I will duel.
ม
Here I go. My turn.
ไม่รู้ว่าจะเราจะจั่วได้ monster ไหมนะ ตอนนี้ก็มีแผนว่า เอ่อ ทิ้งบูอายลงแล้วก็ ลง
Here I go.
ไอพ่อมดตัวนี้นะ attack มันจะสามพันหนึ่งอย่างน้อยก็ยืนได้
My field spell activates.
ยูกิกลาง field แล้วครับ field เอ่อ deck ไกอานะ deck ไกอานี่ผมยังไม่ค่อยรู้ เอ่อ พวกเอฟเฟกต์มันเท่าไหร่นะครับ
I'm counting on you. I summon a monster in attack position.
อัศวิน ไกอา
My monster's effect activates. I'm counting on you.
อ่าลง monster มาแล้
I special summon a monster.
ว ก็ Special Summon
My monster's effect activates.
มา
I'm counting on you.
โอ้ turn แรกฟิวชั่น
I fusion summon a monster. My monster's effect activates.
attack สองพันเก้านะครับ แต่ยังไงถ้าวัดด้วยเรื่องพลังนะบูอายก็ยังพลังเยอะ กว่าตั้งร้อยหนึ่งอ่า
From my hand, I activate a continuous. From my hand, I activate a spell.
โอ้ฟิวชั่นกระจกมังกรนะครับ ฟิวชั่นในหลุมอ่ะเรียกอะไรออกมา
Here I go. I fusion summon a monster.
อืมเป็นไกอา สองตัว
My turn is done.
attack สอง พันเก้าอ่ะ
Here I go.
มาจัว
It's my turn. Draw!
จัวว้าวเจ๋งไปเลยอ่าอันนี้เราก็เดี๋ยวโชว์บูอายนะครับ แล้วก็ลงบูอายตัวนี้ อ่า แบบพิเศษ โชว์ให้เขาดูว่า เอ้ย เรามีบูอายนะ อ่า ลงเป็นแบบพิเศษเลยครับ
Here I come. I special summon a monster.
เออ ก็เดี๋ยวทิ้งบูอายแล้วก็ลงไอตัวพ่อมดแบบพิเศษนะฮะ attack มันก็สามพันหนึ่งเพราะว่ามันลงได้เพราะว่าให้ทิ้งมอนเหลืองนะ แล้วก็คูณตามจำนวนดาวอะครับ ลงไปเลย ทิ้งบูอายจากมือลงสุสาน แล้วก็ลงไปตั้งโจมตีนะครับ
Here I come. I special summon a monster.
ตอนนี้ก็ จริงๆไอตัวบูอายที่อยู่บนสนามเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ทำลายการ monster เขาได้หนึ่งใบนะ แต่เรายังไม่ใช้เพราะว่าเราจะหมดสิทธิ์ในการโจมโจมตีนะครับ อืม ผมกะว่า เอ่อ เดี๋ยวเราจะตีไปก่อนตัวหนึ่ง ให้บูอายตีความเสียหายมันก็จะเท่ากับ สองร้อยใช่ป่ะ อ่าสามพันหนึ่งเท่าเท่ากับสองร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะเอาจอยสติ๊กนะฮะ ที่อยู่บนมือเรา sac บูอายเราออก แล้วก็เอา monster เขามาเล่น อ่า
There's only
แล้วก็ตีสองพันเก้าเข้า run point เขาโดยตรงนะฮะ แล้วก็สามพันเจ็ดตีอีกทีก็จบเกม อ่ะอันนี้อันนี้คือวางแผนไว้นะ แต่ไม่รู้จะมีการผิดพลาดหรือเปล่า
Exactly what I was waiting for.
My monster's effect activates.
อ่ะโอเคใช้อ่ะโอเคใช้จอยครับ ยึดมา
I activate Enemy Controller.
จริงๆเราต้อง ประกาศโจมตีนะ
Enter the code left, right, A B.
<laughs> กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยฮะอ่ะมา จอยเอา monster เอาตัวขวาเนี่ยนะเอาของเขามาเล่น เพื่อที่เราจะได้เอาสามพันเจ็ดตีแล้วก็สองพัน เก้านะครับ
Exactly what I was waiting for. My monster's effect activates. Here I go.
เขาเชนมา
I special summon a monster.
monster มา
I expected you to do that.
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น
My monster's effect activates.
มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะโอ้ให้เราตั้งป้องกันอ่ะโอเคไม่เป็นไรเรายังไม่ได้ทำการโจมตีนะครับ เดี๋ยวเราจะ
My monster's effect activates.
แซกตัวมันออก ตัวพ่อมดตัวเนี้ยแซกตัวมันออกแล้วก็เดี๋ยวเรียก Blue Eye ออกมาจากใน deck แบบพิเศษนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้การ์ดเวท Burst Stream นะฮะ
Not a single card.
ทำลายการ์ด monster ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับ แต่เราจะแลกโดยการที่เราไม่สามารถที่จะโจมตีเขา
I activate my spell card.
ได้นะใน turn นี้
First Stream of Destruction.
อ่าใช้ Burst Stream ไปแล้ว คนคนส่วนใหญ่เขาไม่ ใส่ใบนี้กันนะครับ
I end my turn.
Here I go. My turn. I draw a card.
ยูกิจั่วเทพไหม แก้เกมได้หรือเปล่า ตอนนี้ยู กิ
My turn is
Here I
มีมือ
done.
go.
อยู่ใบหนึ่งแล้ว ก็มีการ์ดสนามอยู่ใบแล้วก็มีการ์ดเวท
It's my turn. Draw! I set a card face down.
ใบนะครับ จั่วได้การ์ดกับดักไม่เป็นไรหมอบไว้ทำอะไรไม่ได้อ่า สนามโล่งๆอย่างนี้สามพันหนึ่งตีสิ
Will now battle Blue Eyes.
ครับผ
Lay waste to your enemy.
ม รออะไรอะครับ
I can still turn this
White Lightning!
เหลือเก้าร้อยครับ
duel around.
I've completed
โอเคผ่านไป
I will not lose.
another flawless turn.
ยูกิจั่วเทพไหม
My turn.
ยูกิจั่วเทพไหม
I still believe in my cards.
ยูกิจั่ว เทพไหม
I draw from my hand. I activate a quick play spell.
อ้าวไซโคลน ครับ ทำลายแผงหลังเราหนึ่งใบอ้าวยอมไม่เป็นไรครับอ่ะมายังไงต่อทำอะไรไหมถ้าไม่มี monster มาเกมแน่นอนครับ
My field spell activates.
ตัวนั้นเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะโอเค
All right. I summon a monster in attack position.
ทำอะไรไหม
My monster's effect activates.
ไกเอาเอาอัศวินไกอาใช่ไหมอ่ามาตั้งโจมตี
Here I go. I special summon a monster.
แล้วก็ลง monster แบบพิเศษมาตั้ง ป้องกันนะครับ
That's the end of my turn.
<laughs> จัวโอเค
I draw.
ไว้ไม่เป็นไร บูไอ attack เราสามพันเขาสองพันสาม เอ้ยเราสามพันหนึ่งอ่ะ เจ็ดแปดร้อยโอเคเก้าร้อยพอดีเป๊ะเลยเราบวกพลังให้บูไอไปหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเป็นสามพันสองเอาสามพันสอง ตีเข้า
Will now battle.
สองพันสามนะครับพอดีเป๊ะเก้าร้อย
Game over.
เกมครับผม เย้ ชนะเลย
Congratulations.
ก็จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย